พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อนี้แม่สายจันทร์สิมาเว้าผญาย่าสอนหลานให้เพื่อนๆ ฟังนะคะ อ่ะ มาฟังกันเลยค่ะ อ่ะ จวดเลยค่ะ เฒ่าแม่
ฟังเด้อ ฝูงหลานหล้า ทารกาเกิดใหม่ อย่าได้มัวแต่ค้านการสร้างสืบแปง เงินคำแก้วมันบ่แม่นของไผ <coughs> ไผผู้มีความเพียรหากสิเห็นจริงแท้ ไผผู้เมามัวค้านการงานบ่เติงต่อ บ่หันได้พบพ้อเงินล้านค่าแพง ไผผู้แปลงใจสู้หนักเบาบ่ได้ว่า อยากสมมาตรแห่งความเจ้าปรารถนา อันหนึ่งขอให้มีศีลห้าในมโนอย่าได้ขาด ศีลหากเป็นบาทต้นผ้ามันแก่นสาร ทานนั้นเป็นธงเข้าสะเบงทางเดินเทศ จนถึงเขาเขตห้องนิพพานพ้นบ่อนเกษม ศีลนั้นทำคนให้เป็นคนสมซื่อ แม่นสิตายเกิดกรรมภายหน้าก็แม่นคน แม่นสิจนศีลสร้างก็พอกินนำเพิ่น ชื่อว่ามีลื่นล้นมีแก้วแก่นธรรม แม่นสิลงแช่น้ำก็เฮียกว่ามีศีล แม่นสิลงนอนดินก็บ่เป็นคนไห้ แม่นสิไปไสได้ก็มีศีลเป็นแก่น แม่นสินอนอยู่ห้องศีลนั้นก็รักษา ศีลนั้นเป็นน้ำฮั้วปราการล้อมอยู่ ศีลนั้นเป็นอู่แก้วยามเจ้าเน่งนอน ศีลนั้นคอยละต้อนความชั่วทั้งหลาย ศีลนั้นเป็นอาภรณ์เครื่องทะเนมแนบเนื้อ ศีลนั้นกลายเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ตุ้มห่อ ศีลนั้นเป็นพ่อแม่เจ้ายามม้วยมอดจม ศีลสิพาเมือห้องสวรรค์พรหมเทวโลก ศีลสิพาแจ่มเจ้าถึงเท่าที่เกษม เรียกว่านิรพานพ้นผู้สบายหายโศก เพราะเพื่อศีลทรงให้โดยได้ดังกาเน่งเจ้าเวย หมด
จบ
จบ
โอ้ อันนี้ผญาย่าสอนหลาน มันได้หลายบทบ่
ว่าสอนน่ะ
สอนหลานนี่
สอนหมดแล้ว เพนเรื่องก็ได้ อันนี้มันเพิ่นขึ้นต้นมันแล้วนี่
โอ้
ครบหมดแล้วฮะ มันถ้าจื่อก็ได้ อันนี้ก็บ่แห้งแล้ว
โอเคค่ะ เพื่อนๆ จ๋า